บางคนมีชุดนักเรียนเต็มตู้ แต่บางครอบครัวมีเพียงแค่ชุดเดียวที่ต้องสู้ทั้งชีวิตเพื่อให้ได้ใส่ไปเรียนทุกวัน เสียงตอกเหล็กดัง กึก ตึก กึก เพิงพักคนงานก่อสร้างที่ยะลา แม่ซักผ้าในกะละมัง ในนั้นมีชุดนักเรียนสีซีดสองชุด พ่อเดินกลับมาจากกะดึก ยิ้มอ่อนให้ลูกชายสองคนที่กำลังสะบัดชุดให้แห้ง พ่อพูดเบาๆ ลูกพ่อ ถึงเราจะมีชุดนักเรียนแค่คนละชุด แต่เรามีความฝันได้ไม่สิ้นสุด อาลียิ้ม ส่วนอามีนพูดแซว งั้นชุดนี้ต้องสู้แทนเราสองคนเลยนะ เสียงหัวเราะเล็กๆ ท่ามกลางฝุ่นปูน ที่นี่คือบ้านของคนที่ไม่เคยหยุดสู้ แม้ไม่มีที่ดินสักตารางนิ้วเป็นของตัวเอง ทุกวัน อาลีกับอามีน เดินเข้าห้องเรียนด้วยชุดที่ซีดจนแทบเห็นรอยเย็บ เสียงเพื่อนกระซิบ เฮ้ย ใส่ชุดเดิมทุกวันเลยหรือวะ กลิ่นซักไม่ออกเลยวะ ฮ่าฮ่า อาลีก้มหน้าไม่เถียง ทุกครั้งที่ได้ยินคำล้อนั้น อาลีจะนึกถึงกลิ่นสบู่ซักผ้าก้อนสีขาว ที่แม่ใช้ถูซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมือหยาบกร้าน แม่พยายามทำทุกอย่างให้สะอาดที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่เคยพอสำหรับสายตาคนอื่น พวกเขาต้องย้ายโรงเรียนตามพ่อแม่ทุกปี ชื่อโรงเรียนที่ปักบนเสื้อถูกปักซ้ำที่เดิมจนผ้าขาด แต่ความฝันไม่เคยย้ายหนีไปไหน เย็นวันหนึ่ง ก่อนวันสอบสำคัญของอามีน ชุดของเขาไปเกี่ยวตะปูขาดเป็นทางยาว แม่ร้องไห้กอดชุดนั้นไว้เพราะไม่มีเงินซื้อใหม่ อาลี ผู้เป็นพี่ชายจึงยื่นชุดของตัวเองให้ อามีน ใส่ชุดพี่ไปสอบเถอะ พี่จะบอกครูว่าไม่สบาย ชุดพี่ซีดกว่าหน่อย แต่ยังใส่ไปสอบได้ อามีนมองชุดที่พี่ชายเสียสละให้ ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเขาเปี่ยมด้วยความรู้สึกผิด อาลีจึงพลาดวันสอบสำคัญวันหนึ่งไป แต่เขาก็ยอมรับมันเพื่อให้น้องชายได้โอกาสที่ดีที่สุด ตอนปิดเทอม อาลีกับอามีนจะไปช่วยพ่อแม่ที่ไซต์งาน ขนทราย เทปูน เหงื่อไหลเต็มตัว พ่อพูดระหว่างผสมปูน งานนี้อาจหนัก แต่เป็นอาชีพสุจริต ไม่น่าอาย อาลีตอบ ไม่อายครับพ่อ เราสู้กันทั้งบ้านอยู่แล้ว วันนี้มีรถเบนซ์จอดหน้าไซต์ หัวหน้าลงจากรถไปดูลูกน้อง แต่ลูกชายหัวหน้าวัยใกล้เคียงกับอามีนลงมาพร้อมมือถือราคาแพงเดินผ่านพวกเขาแล้วหัวเราะ เฮ้ พวกเด็กแบกปูน นี่คือชีวิตเหรอ เรียนไปก็เท่านั้น โตมาก็ได้เป็นคนงานแบบพ่อแกอยู่ดี อามีนกำหมัดแน่น แต่อาลีจับมือไว้ อย่า เราอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เด็กคนหนึ่งใช้เงินสร้างความเหนือกว่า แต่อีกคนใช้หัวใจสร้างศักดิ์ศรีของตัวเอง เย็นวันนั้น หัวหน้าถือถุงขนมมา ขอโทษแทนลูกชายลุงด้วยนะครับ รับถุงขนมไปกินซิ อาลีส่ายหน้า ไม่ต้องครับลุง แค่ลุงสอนให้เขาเคารพคน คุณค่าของความเป็นคนก็พอแล้วครับ หัวหน้าโครงการนิ่งไป แววตาเปลี่ยนจากเมตตาเป็นชื่นชม เด็กแบบนี้หายากจริงๆ กลางคืนในเพิงพัก พ่อซ่อมรองเท้าเก่าด้วยเชือกไนล่อน แม่วางมือบนไหล่ลูก ลูก อย่าให้ใครมาทำให้เรารู้สึกต่ำ เพราะเราทำงานสุจริต ไม่มีอะไรน่าอายเลย สิบปีผ่านไป เด็กชายที่มีชุดเดียว โตมาใส่เครื่องแบบใหม่ที่สู้มาทั้งชีวิต อาลีนในชุดวิศวกรเดินตรวจงานอย่างมั่นใจ อามีนในชุดแพทย์ นั่งตรวจคนไข้อย่างภาคภูมิใจ พ่อกับแม่ ใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายจากงานหนัก มาเปิดร้านค้าวัสดุก่อสร้างเล็กๆ ในชุมชนยะลา ใบหน้าเปื้อนยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต แต่อามีนสังเกตเห็นว่าพ่อต้องคอยจับหลังอยู่บ่อยๆ ส่วนแม่ก็มีอาการปวดข้อที่มือจากการซักผ้าหนักในอดีต นั่นคือร่องรอยของความเสียสละที่เขาสู้มาตลอด หัวหน้าโครงการคนเดิมเดินเข้ามาหาพ่อแล้วพูดว่า รู้ไหม ลูกผมเรียนไม่จบ แต่เด็กที่ผมเคยเห็นวันนั้น ตอนนี้เป็นวิศวกรของบริษัทผมแล้ว อาลีกลับไปที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างของพ่อแม่ในเย็นวันนั้น จักรยานเก่าคันเดิมที่เคยปั่นชุดซีดไปโรงเรียน จอดอยู่ข้างแผงปูน ลูกคนงานตัวเล็กคนหนึ่งที่มาช่วยพ่อแม่ขนของยืนมองเขาด้วยแววตาเศร้าสร้อย อาลียื่นมือแตะไหล่เด็กคนนั้น พลางยิ้มอบอุ่น ไม่ต้องอายที่ปั่นจักรยานคันเก่า พี่ก็เริ่มจากคันนี้เหมือนกัน สู้เข้าไปในห้องเรียนให้สุดหัวใจนะ เพราะชุดนักเรียนที่ซีดจางมันจะไม่ติดตัวเราไปตลอด แต่วิชาความรู้และความฝันจะนำไปสู่เครื่องแบบใหม่ที่ดีกว่าเสมอ พ่อ แม่ และอามีน ยืนมองภาพเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างจักรยานเก่า ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ แม่เดินมาโอบไหล่ลูกทั้งสองไว้ พ่อมองไปยังรอยแผลเป็นบนมือที่เคยตอกเหล็กมาทั้งชีวิต จำไว้ลูกเอ๋ย อย่าดูถูกคนที่มีน้อย เพราะบางครั้งเขาอาจมีใจ ความพยายาม และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณทั้งชีวิต